สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่บุญมีนะคะ บรรยากาศช่วงเช้า ฝนไม่ตกแล้วนะคะ นอนหลับสบายเลยเมื่อคืนนะคะ หลับสองข้างเลย น่าจะนอนหลายรอบนะคะ ดูจากหลักฐาน ตื่นขึ้นมาก็ได้กินเลยนะคะ พี่บุญมีคนสวย เคาะใหญ่ค่ะ เรื่องกินขอให้บอกบุญมีนะคะ พี่บุญมีกล่าวไว้ <laughs> พื้นแห้งแล้วนะคะ นอนหลับสบายเลย ฝนไม่ตกมา 2 วันติดแล้วนะคะ พื้นแห้งแล้ว อร่อยไหมคะ <laughs> นอนทั้งคืนแล้วตื่นมาตายังแบบจะหลับอีกนะ พี่บุญมีเนาะ คนสวยน้ำยังไม่ได้อาบนะคะ วันนี้เช้าๆอยู่ พี่ควานยังไม่กลับจากตัดหญ้าค่ะ น้ำยังไม่อาบเลย คนสวย <laughs> นิ่งมากค่ะ ขนาดกินยังนิ่งเลยนะคะ ไม่ค่อยโยกแล้ว อร่อยไหมเอ่ย เป็นยังไงตื่นยัง ตื่นหรือยังเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็กินไปด้วย โยกไปด้วยนะคะ เต้นไปด้วย เก่งแล้วนะคะนนท์ นี่ค่ะ เหมือนจะนอนเยอะอยู่นะคะเมื่อคืน ดินเลอะเต็มหน้าเลย สองฝั่งเลย อร่อยไหมเอ่ย ต้นสับปะรดสวยมากเลยนะคะวันนี้ กินเยอะๆ เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำ ถึงไหนแล้วเนาะนะคะ กินไปด้วยคิดอะไรอยู่เนาะนี่ <laughs> หนึ่งต้นนี่ก็กินได้นานเหมือนกันนะคะ พี่บุญมีบอกไม่รีบนะคะ <laughs> ไม่รีบแล้วนะคะ รุ่นนี้เริ่มจะไม่รีบแล้วนะคะ เรื่องกิน ถ้าอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าอยู่สองคนกับน้องเหมยก็ไม่แน่เหมือนกันค่ะ <laughs> แย่งกัน กลัวน้องกินหมดก่อน เป็นยังไง อาการเป็นยังไงทำไมนิ่งจัง ตื่นยังนี่ ตื่นหรือยังคะ โอ้เสียงดัง ตื่นหรือยังเอ่ย ดูท่ายืนนะคะนนท์ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากพี่บุญมีด้วยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ น้องเหมย พี่บุญมี น้องลำพูนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ